สวัสดีครับพบกับหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษพฤษภตุลและก็พิจิกนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านกด subscribe กดแชร์ครับท่านใดที่ดูอยู่นะฮะขอหนึ่งแชร์จะกราบขอบคุณมากกดเลยนะฮะตอนนี้หนึ่งแชร์นะครับที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเห็นโพสต์ก่อนกดติดตามทุกท่านนะครับที่อยากให้kritconfirm ทำช่องนี้ไปนานๆนะครับกดมอบดาวให้กับkritconfirmด้วยจะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สำคัญกดแชร์ตอนนี้เลยครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษพฤษภตุลและพิจิกนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับท่านต้องระมัดระวังหน่อยในช่วงสิบวันนี้นะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับพวกของร้อนเกี่ยวกับพวกฟืนไฟหรือระบบเกี่ยวกับรถราหลอดไฟจะเสียระบบไฟจะรวนนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับสี่ราศีเมษพฤษภตุลพิจิกในช่วงสิบวันนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนสนิทที่เคยช่วยเหลือกันมาดีๆนะครับจะนำความเดือดร้อนมาสู่คุณนะครับต้องระมัดระวังครับเพราะเงินทองและผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะสมัยนี้คนดีหายากต้องระมัดระวังเพื่อนหรือเพื่อนบ้านจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับเรื่องของโซเชียลหรือเรื่องของการโพสต์การพูดถึงเรานะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้เลยนะครับช่วงนี้เจอเพื่อนเร็วบริสุทธิ์ก็ขอให้แผ่เมตตาสัพเพสัตตายเข้าไปจะทำให้ดีขึ้นการเงินนะครับต้องบอกว่าคุณต้องรอบคอบในการใช้จ่ายการเงินแล้วก็หักห้ามใจตัวเองไว้บ้างนะครับในช่วงสิบวันนี้จะมีรายรับเข้ามาครับแต่คุณต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินนะฮะอย่ามือเติบเกินไประงับความอยากได้ของอะไรที่มีแล้วจะซื้อมาอีกทำไมระยะนี้อย่าใช้เงินมือเติบเกินไปนะครับเพราะคุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้นะครับตรงนี้ต้องระวังหน่อยครับสำหรับคุณน้องคุณหนูเรื่องการศึกษานะครับต้องบอกว่าถ้าที่เกิดในสี่ราศีนี้นะครับเมษพฤษภตุลพิจิกนะครับในช่วงนี้การศึกษาจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแม้จะทุลักทุเลบ้างก็ตามนะครับสำหรับเรื่องความรักนะครับต้องบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องความรักจะสามารถประคับประคองไปได้แต่อย่าใจร้อนอย่าใช้คำประชดประชันพูดจากันไม่ดีพูดจากันไม่ให้เกียรติกันให้อีกฝ่ายน้อยใจเสียใจคิดมากการใช้คำพูดคำจาควรถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับมีอะไรไม่ชอบใจให้ถามกันไปตรงๆเลยเพราะจากดวงชะตานะครับมันหมายความว่าคุณเองนั้นอาจจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวครับเหมือนคุณคิดไปเองเออเองซะมากกว่าครับคิดไปต่อยอดไปเพราะฉะนั้นนะฮะถามไปตรงๆตรงนี้จะดีที่สุดเลยนะครับถ้าคุณไม่ถามตรงๆคุณคิดเองเอาเองคุณจะเสียใจนะครับและที่สำคัญครับคุณต้องใจเย็นนิ่งๆไว้ถ้าไม่ใจเย็นแตกหักเลยนะครับและก็ไม่มีโอกาสจะกลับมา return ด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับสำหรับเรื่องสุขภาพครับขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับฟืนไฟของร้อนหรืออุบัติเหตุเล็กน้อยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าได้ไปดูอะไรเกี่ยวกับรถชนหรือเกี่ยวกับพวกอะไรที่คนหมู่ม มากๆนะครับจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจหรือเดือดร้อนได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับเลขที่นำโชคของคุณชุดแรกจะมีห้า สอง สี่หรือหก ห้า สองนะครับสลับกับกันให้ดีมีเกณฑ์มีโชคนะครับในสองเลขนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านทั้งสี่ราศีนะครับก็หวังว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับแล้วก็พร้อมกับเลขมงคลที่ได้มอบให้กับท่านด้วยนะครับสามตัวเหล่านี้สลับกับตำแหน่งกันดูนะครับก็จะนำโชคให้กับท่านในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนครับอยากดูดวงกฤษคอนเฟิร์มโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์นะครับย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์และกดแชร์kritconfirm ด้วยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดดาวด้วยนะมอบดาวให้kritconfirm ด้วยจะกราบขอบคุณทุกท่านเป็นยิ่งมากครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ